หนึ่ง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าพูดต่อหน้าเจ้านาย นะครับ แล้วก็พูดต่อหน้าพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนรวมถึงเซเลบริตี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องกราบสวัสดีนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ทั้งคนที่ สามสิบเอ็ด และคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ Good afternoon to uh, Excellency Ambassadors from all countries แล้วก็สวัสดีนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับทั้งสองท่านตลอดจน แขกผู้มีเกียรตินะครับน้องๆนักกีฬาน้องๆที่เป็นดาราพิธีกรนะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการการท่องเที่ยวและการกีฬาของประเทศไทยทุกคนครับ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมานะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นจุดขายจุดหนึ่งเป็นแหล่งทำรายได้ให้กับประเทศชาติ มากมายก่ายกอง นะครับ รัฐบาลโดยการนำของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยครับท่านเศรษฐาทวีสินได้ launch เขาเรียกว่านโยบายที่เรียกว่า Ignite Thailand Tourism ขึ้นมา และสิ่งต่างๆที่พวกเราได้ทำมาเป็นขั้นเป็นตอนโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเน้นในเรื่องของ Soft Power ไม่ว่าจะเป็นการออกวีซ่าฟรีให้กับประเทศต่างๆนะครับจาก ห้าสิบเจ็ด ประเทศจนถึง เก้าสิบสาม ประเทศ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อน ให้เห็นว่าเราดำเนินนโยบายมาถูกทาง ตัวเลขชัดเจนครับ และสิ่งที่ท่านนายกแพทองธารมาต่อยอดในสิ่งที่ท่านนายกเศรษฐาทำไว้เป็นสิ่งที่พวกเรา confirm ได้จากตัวเลขที่เราได้เห็นนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวต่างประเทศผมเน้นคำว่าต่างประเทศนะครับ สามสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคน นี่คือสิ่งที่ทะลุเป้าหมายที่ เราได้ตั้งเอาไว้นะครับและสิ่งต่างๆเหล่านี้ควบคู่มากับนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางออกท่องเที่ยวในประเทศไทย สองร้อย ล้านคนครั้ง และสามารถ generate เงินให้กับประเทศได้ถึง สองจุดเจ็ดสี่ ล้านล้านบาท นะครับแน่นอนครับมันอาจจะไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ แต่ผมย้ำเสมอกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าเป้าก็คือเป้า เป้าคือ target ที่เราทุกคนอยากที่จะให้ถึงแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะทำให้ ตัวเลข ในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ถึงเป้าแต่นั่นคือสิ่งที่เป็นการบ้านของพวกเราซึ่งท่านนายกแพทองธารได้ให้กับพวกเราไว้เมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมาในการที่จะทำในเรื่องของงบประมาณต่างๆและก็การดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลชุดนี้นะครับเป้าปีนี้เท่าเดิมครับ สามจุดห้า ล้านล้านบาท ส่วนตัวเลข ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะดึงเข้ามาในประเทศไทย สามสิบเก้า ล้าน เท่ากับก่อนที่จะเกิด pandemic ก็คือก่อนที่จะเกิด สถานการณ์โควิดขึ้นมานะครับเราต้องทำให้ได้สิ่งที่ต้องทำให้ได้มันมีองค์ประกอบมากมายและมีคู่แข่งมากมายนะครับจากที่การได้ไปประชุมกับนานา ต่างประเทศมาเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกๆประเทศก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะอะไรครับหลังจากโควิดมาเนี่ยเรารู้ เรารู้เลยว่าเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เราสามารถหาหมอที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ มี telemedicine อะไรก็มาเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องไปด้วยตัวเองอยู่คือการท่องเที่ยวครับ มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้มุ่งเน้นก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนในเรื่องของ sustainability ในเรื่องของ green ต่างๆที่เราจะเอานโยบายต่างๆเข้ามา adapt ใช้ในการท่องเที่ยวในปีนี้ซึ่ง นั่นคือที่มาของวันนี้ครับ ตอนนี้วันนี้เรามาประกาศให้โลกทั้งโลกได้รู้ว่า Thailand ประกาศเป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า ทำไมต้อง Grand ครับ เราดำเนินนโยบายมาถูกต้องแล้วแต่ปีนี้ที่ผมบอกเลยครับด้วย คู่แข่งที่เยอะขึ้นเราต้องหา สิ่งที่จะเป็นจุดขายต้องเสริมจุดเด่นของเราที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่เราควรจะทำ รวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นนโยบายที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองน่าเที่ยวแต่ก่อนเราเรียกว่าเมืองรองแต่ว่าเราเรียกว่าเมืองน่าเที่ยวดีกว่านะครับเมืองใหญ่ๆเมืองหัวเมืองต่างๆที่ จะเป็นจังหวัดหรือว่าเมืองที่มีการพูดถึงในโลกนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ทิ้งแต่สิ่งต่างๆที่เราจะต้องเสริมเข้ามาก็คือเรื่องของอาการที่จะเน้นในเรื่องของเมืองน่าเที่ยวต่างๆเมืองที่จะเป็นเมืองที่ต่อยอดให้การสะพัดของการใช้เงินเกิดขึ้นให้มากขึ้นนะครับในเรื่องพวกนี้ เราทำเป็นระบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาในเรื่องของตมหกออนไลน์เข้ามาใช้เพื่อจะ พัฒนาแล้วก็ สร้างความเขาเรียกว่า สะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดในการของ ทำการทำโลจิสติก การส่งถ่ายนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปเมืองน่าเที่ยวต่างๆ นี่คือสิ่งที่พวกเราเน้นย้ำอย่างยิ่ง grand ที่พวกเราพูดถึงนะครับ มันจะต้อง grand จริงๆ การที่เมืองไทยได้รับ การเป็นเจ้าภาพแล้วสิ่งที่ ท่านนายกนะครับ ได้มีการตั้งเป้าไว้ก็คือเอาเมืองไทยเป็น Grand Destination ให้ได้ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมา ควบคู่กันระหว่างท่องเที่ยวกับกีฬา การกีฬาก็เช่นกันครับ ปีนี้ เรา มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น world class event หรือว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกที่จะมาจัดในเมืองไทยเยอะมากนะครับ เราเริ่มจาก Honda แอล พี จี เอ นะครับ ที่จะเกิดขึ้นที่พัทยาทุกๆปีที่ผ่านมาระดับโลกมาแน่นอนนะครับ MotoGP นะครับ ที่จะเป็นสนามเปิดฤดูกาลซึ่งแต่ก่อนเราจะจัดประมาณเดือนตุลา แต่ปีนี้มาจัดในเดือนมีนานะครับ ต้นต้นมีนาก็คือเป็นสนามเปิดฤดูกาลและปีนี้เราได้น้องก้องนะครับ สมเกียรติจันทาขยับจาก โมโต ทู ขึ้นมาขับในรุ่นในขึ้นมาขี่ในรุ่นของ MotoGP ผมมั่นใจว่าพี่น้องคนไทยทุกคนร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้กับน้องก้องแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีอ่า Women World Volleyball Championship นะครับ ที่จะมีจาก สามสิบสอง ประเทศมาจัดการแข่งขันใน ทั้ง สี่ ภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งได้มีการจัด จับ จับ แบ่งสายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลายปีนะครับ เราจะมี Amazing Amazing Thailand Marathon Bangkok ซึ่งปีที่แล้วเป็นที่ฮือฮามาก คุณอิลิท คิปโชเก้ มาร่วมกับพวกเรา แล้วก็เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุด สุดเลยนะครับ ที่ สมเด็จพระนางเจ้ามามาร่วมกิจกรรมมาร่วมวิ่งกับพวกเราด้วย ซึ่งปีนี้คุณคิปโชเก้ก็จะกลับมานะครับ พร้อมกับโลโก้ Amazing Thailand ติดตัวเขาตลอด สาม ปีที่จะถึงนี้นะครับ สิ่งต่างแบบนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องของ โฮก้า Trail Running นะครับที่เชียงใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เราได้รับ ได้ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ที่จะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ และ อาเซียนพาราเกมในช่วงของต้นเดือน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุน ภาคเอกชนไม่สนับสนุน ผมจะบอกว่านโยบายของทางรัฐบาลชุดนี้นะครับ โดยการนำของท่านแพทองธาร เราให้เอกชนทำเต็มความสามารถในการที่จะลีดในการที่จะจัดอีเวนต์ต่างๆ รัฐมีหน้าที่ในการสนับสนุนนะครับ สิ่งต่างๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีภาคเอกชนช่วยสนับสนุน ก็ต้องขออนุญาตที่จะกราบขอบพระคุณในนามของรัฐบาลครับกราบคุณกราบขอบพระคุณภาคเอกชนด้วยที่นำสิ่งดีๆเหล่านี้มาสู่ประเทศไทย นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้านักท่องเที่ยวไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่และทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยว การป้องกันให้อุบัติเหตุ การป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว และการเยียวยานักท่องเที่ยว เมื่อเกิดเหตุขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ถ้าไม่มายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มารับตำแหน่งนี้ ไม่มีทางรู้ครับว่าตำรวจท่องเที่ยวเอง ไม่สามารถที่จะมีหูมีตาเต็มพื้นที่ไปทั้งหมด อย่างเมื่อกี้ สามสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคนที่ผมพูดถึง ทราบไหมครับว่าตำรวจท่องเที่ยวในประเทศไทยมีกี่ท่าน หนึ่งพันแปดร้อย นายครับ ถ้าไม่ได้รับการ ทำงานแบบบูรณาการจริงๆนะครับ ไม่ได้รับการร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆ มันไม่มีทางสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องการที่จะเน้นก็คือเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็ความปลอดภัยของประเทศ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลมุ่งเน้นมากๆ ทุกท่านครับ ไม่มีอะไรมาก วันนี้มาเพื่อจะมาประกาศว่าประเทศไทยพร้อม พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้าน พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็น destination อ่า world class destination จริงๆ ให้กับโลกนี้ แล้วสิ่งที่ผมพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนมาโดยตลอดว่า ผมไปมาหลายประเทศนะครับ ผมมั่นใจว่าพี่ๆน้องๆทุกคนไปมาหลายประเทศ ทุกประเทศมีเหมือนเราครับ มีทะเลที่สวย มีภูเขาที่สวย แต่ทำไมประเทศไทยถึงเป็นอันดับหนึ่งของการท่องเที่ยว ผมเจออย่างหนึ่งครับ เสน่ห์ไทย นะครับ ไทยชาม แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของคนไทยที่สุดก็คือรอยยิ้ม ซึ่งตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ มันทำให้รอยยิ้มของคนไทยหายไปนะครับ วันนี้ก็อยากจะกราบเรียนผู้ทุกท่าน แล้วก็ผ่านสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ในปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีนี้และปีต่อๆไป ผมมั่นใจครับว่าถ้าตราบใดที่เรามีหัวใจที่เป็นผู้ต้อนรับที่ดี มีรอยยิ้ม ที่อยู่บนใบหน้าของพวกเรา ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว และในเรื่องของกีฬาด้วยนะครับ เราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีและเราจะครองตำแหน่ง คนประเทศนะครับที่ได้รับการตอบรับในเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างดี ตลอดไปนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงที่เดินทางมานะครับ ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดด้วยผมหวังว่า สิ่งที่ผมและเดี๋ยวท่านนายกจะพูดต่อไปนะครับท่านจะเอาไปสานต่อในจังหวัดของท่านเพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกจังหวัด มีชามหรือว่ามีสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างกันก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงกราบขอบคุณท่านนายกทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอขอบคุณค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์เทียนทองนะคะ Thanks to the Minister of Tourism and Sports for your kind words. As he mentioned earlier that in twenty twenty-five, the government has designated this year as Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year twenty twenty-five to offer an exceptional experience for visitors to Thailand.
หนึ่งสองสาม